คำว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเนี่ยชุดความรู้ความสามารถของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป
สอนสังคมแบบเข้าใจง่าย คิดเป็น วิเคราะห์ได้ บูรณาการความรู้มุ่งสู่การเป็นพลเมืองคุณภาพ สอนสังคมผ่านบทเรียนออนไลน์ ด้วยคลิปวิดีโอที่สอนสรุป มากถึง 80 คลิป ต่อเนื่องยาวนานถึง 1,600 นาที
การใส่บาตรช่วยสอนอะไรคะนักเรียน
จากการที่นักเรียนได้ฟังชาดกเรื่องนี้แล้วเนี่ยนักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้าง
การคิดจะกระทำความผิดต่างๆแบบนี้ในเชิงกฎหมายมีความผิดหรือยังครับ
พร้อม e-Book มาด้วยฟังก์ชันการเรียนที่หลากหลาย คลิปวิดีโอกระตุ้นความใฝ่รู้ ภาพประกอบเสริมความเข้าใจ และเกร็ดความรู้ประกอบบทเรียน รวบรวมทุกความรู้ให้ครูใช้ ครบทุกระดับชั้น สอนสังคมให้สนุกได้ทุกที่ทุกเวลา สอนสะดวก เรียนก็เพลินด้วย
อักษร On-Learn
ดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้สำหรับทุกคน ระบบจะเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าใช้ฟรี ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 64 ติดต่อสอบถามได้ที่